ตามสัญญานะคะ วันนี้เราจะมาแต่งหน้าให้แคมุน ไปข้างนอก
ปกติออกข้างนอกก็ <chuckles> ถอดทำไม ปกติออกข้างนอกก็อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
ไม่ได้มันจะไม่ได้
อย่างนี้เลย
เราจะไม่ได้
ทำไมอะล็อกหน้าไว้เลย
ใช่ แต่ว่าแม่ไม่ต้องถึงขั้นเออทามอยเจอร์หรือว่า skincare อะไรก่อนก็ได้แม่ทาครีมกันแดดไปเลย
ไม่ทาครีมกันแดดทาไม่ได้ ทาแล้วหน้าพังขึ้นผื่นเราเอาแป้งของตัวเองมาเนี่ยเมื่อกี้ไปหยิบแป้งตัวเองมา
อ่าโอเค ขั้นตอนแรก
ทาแป้งแล้วก็
แม่มีรอยเยอะมาก แม่ต้องทาคอนซีลเลอร์
ไม่ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่แพ้
คอนซีลเลอร์ของลาการ์ดนะคะ
เดี๋ยวมันแพ้ นี่นี่นี่แม่มีแป้งของตัวเองมา
แม่อันเนี้ยหน้าแพ้มากกว่าอีก
ไม่แพ้ใช้มาเป็นสิบปีแล้ว
เมื่อก่อนแม่แต่งหน้าไปทำงานนะจิ๋วรู้ไหม
แต่งสมัยก่อนที่ยังไม่ท้องอ่ะ
งั้นก็แต่งสิคะ
ไปทำงานอ่ะ แต่งหน้าทาตาทาปากอะไรด้วย
แม่แต่งแค่ไหน
ก็แต่งสิคะ
แม่แต่งอะไรบ้าง
แต่งบางๆ ก็ทาแป้งเฉยๆไม่เคยรองพื้น ทาแป้งแข็งแบบนี้ ทาตาแบบเทาๆ กันอาม่ากันคิ้วให้ก็ปัดคิ้วนิดนึง หนีบขนตา ปัดมัสคาร่าด้วยนะ
อืม
แบบนิดๆก็ปัดขนตาไม่ค่อยจะมีแล้วก็ทาปากนิดนึง ปัดจะอ่อนนิดนึง แค่เนี้ย
ถ้าเป็นสไตล์หนูอ่ะตอนแรกต้องทาครีมกันแดดแต่ถ้าแม่แพ้จริงๆไม่ต้องทาก็ได้
อ่าหนูทาของหนูไป
วันนี้เราจะออกไปข้างนอกไหมคะ โดนแดดไหม
ออกไง โดน
เด็กจิ๋วทาของเด็กจิ๋วไปด้วยนะลูก
อ่ะแล้วหนูไม่เอาไอ้นี่แปะเหรออ่ะแปะก่อน
เด็กจิ๋วแต่งหน้าจิ๋วไปด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
Primanis นะคะ เป็นครีมกันแดด คืออันเนี้ยไป EVEANDBOY แล้วตอนแรกอะจะไปซื้ออย่างอื่นไม่ได้จะซื้ออันนี้เลยแล้วแบบเซลล์เขาขายเก่งมากแล้วแบบ
โดนเซลล์ป้ายยาแล้วก็เชื่อเขา
ทั้ง ยี่ห้อเนี้ยทุกอันเลยซื้อมาหลายอันมาก มีแบบมีมอยเจอไรเซอร์ มีครีมกันแดด แล้วก็มีแบบเยอะมากเลยอะหนูซื้อมาทุกอย่างเลยเพราะว่าเขาแบบหลอกขายมา
หลอกขาย มีไอ้ไอ้นี่ด้วยนี่ไอ้มาร์กอะไรใช่ไหม
มาร์กหน้าแต่ใช้หมดไปแล้ว เอ้ยแต่ใช้ดีจริงนะ มันปรับแบบสภาพผิวแล้วมันก็
เหรอ
ทำให้แบบผิวเรียบขึ้น
โอ้แล้วโปะเยอะอย่างนี้สิวไม่ขึ้นเหรอเนี่ย
ก็ล้างเอาสิคะ
โอ้โห
ไม่งั้นมันจะกันแดดไม่ได้จริงยิ่งอันที่แบบ เอฟ พี เอสต่ำ
อืม คือแบบว่าแม่ทากันแดดไม่ได้เลยอะไม่ทาเลยอะทาแล้วมันแบบคือตอนไปทะเลใช่ป่ะแม่ต้องเลือกว่าจะยอมหน้าดำหรือหรือจะกลับมาขึ้นผื่นขึ้นสิว
หรือจะยอมขึ้นผื่น แล้วแม่เลือก
ไม่ว่าใช้ยี่ห้อเลือกหน้าดำ
ทาคอด้วยนะคะสิ่งสำคัญ เวลาเราแบบทาอะไรก็ตามเราต้องทาคอด้วยทุกอย่าง
ไม่เคยทาเลย
มีสองเหลืองเอาเหลืองไหน
ไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนั้นไม่ใช่อันนั้นไปเก็บไม่เกี่ยว
อันนี้ที่แม่ให้หนูทาหน้าแหก
เอานี่ก่อน
อืม
ก็มีสองเหลืองนี่คืออะไรคุณแม่พูดด้วยค่ะ
มอยเจอร์ไรเซอร์
รีวิวเป็นไม่เอาโชว์สิตรงนี้
อ่ะมอยเจอไรเซอร์
อันนี้
ของอะไรคะ
<chuckles> มอยเจอร์ไรเซอร์ของคลินิกใช้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ
นี่ไม่ได้
ซึ่งทาแบบนี้เขาบอกผิดมากเลยลูบกับมือก่อนแล้วป้าย <laughs> ใช่ไหมต้องแตะแตะแตะ <chuckles> ขี้เกียจเอาแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอกจริงอ่ะหนูมี skincare Skintific เป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ดีมากแต่มันหมด สั่งกำลังรอมาอยู่แล้วแม่สั่งผิดมันมาเป็นเซรั่มแทน
แม่บอกว่าเดี๋ยวแม่สั่งให้มันหมดแม่สั่งมาปุ๊บกลายเป็นเซรั่มกดผิด
<sighs> ไม่เป็นไร คอนซีลเลอร์ของลากาสมา แต่ว่าวันนี้ไม่อยากแต่งเยอะเพราะว่ามันเดี๋ยวมันเป็นสิว แม่จะทาไหมคะ
ไม่ทา ไม่ต้องทาหรอก เป็นสิวก็ช่างมัน ไม่ต้องทา
เมื่อก่อนแม่ใช้เครื่องสำอางยี่ห้ออะไรบ้างอ่ะ
ชิเชโดคลินิกอะไรเงี้ย
โอ้พัดให้แต่แม่ไม่พัดให้ลูกเลย
เธอร้อยแฟนเธอมาทัก
เนี่ยชอบพูดอย่างเงี้ย แต่ว่าอยากให้ลูกมีแฟนไหมไม่แต่ชอบพูดเนี่ย อย่างเงี้ยตลอดเลยอะ
อ่ะๆแล้วไงต่อเนี่ย แม่ต้องอะไรทาแป้งใช่ป่ะ
ขั้นตอนต่อไปรอให้มันแห้งก่อนแล้วขั้นตอนต่อไปอะปกติหนูจะทาแก้มก่อนทา
แห้งแล้วเนี่ย
blush ก่อนเพราะ
ต้องทาแป้งก่อน
blush หนูมันต้องเป็นเกลี่ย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 ถ้ามัน matte ไปแล้วมันจะเกลี่ยยากกว่า
อ๋อ ของแม่ใช้เป็นผง
อ่าถ้างั้นแม่จะทำอะไรก็ทำ
เอาตกลงลูกไม่แต่งให้แล้วใช่ไหม
อ้าวลูกแต่งให้แม่สิ
อ่า
ให้ลูกแต่งให้แม่
ไม่หนูกลัวแม่แพ้ไงเพราะแม่หน้าผิวแพ้ถ้าแม่ใช้ของหนูอ่ะ
เออแม่คือแพ้ง่ายสุดฤทธิ์ทุกอย่างอ่ะ
เหรอแล้วทำไงอ่ะ
แม่ต้องใช้แบบอ่ะ อันไหนอันไหน blush อันนี้เหรอ
ไม่มี ไม่ได้เอางั้นป๊าไปเอา
เนาะ
ใช่ไหม
อีกแล้วเหรอ
ถ้างั้นหนูมีแบบผงอยู่แบบที่มันเป็นของเด็กน้อยอันนี้มันเป็นสีส้มด้วยเนี่ยโอเคปนๆกัน
อืม อันนี้เป็น อันนี้เป็นผงป่ะ
เป็น
ชิเชโดแป้งเขาแป้งแข็งเขาเรียกแป้งแข็งใช่ป่ะ มันจะมีรองพื้นในตัวแบบเนี้ย อ่ะ อย่างนี้ แล้วข้างในก็เป็นอย่างนี้ นี่ใช้มานานแล้วมันจะหมดแล้ว อ่ะ มองไม่เห็นอีกอ่ะ
ใช้มาสิบกว่าปีแล้วใช่ไหม
เนี่ยในตัวจริงอ่ะแก้มมันแดงมากแต่ในกล้องเนี้ยมันจะทำให้สีมันดูซีดอะใช่ไหมอ่ะปาดู
อืม
แดง
แล้วเทียบกับในกล้อง ไม่เห็นเลย
วันก่อนน่ะ คลิปอะไรไม่รู้ว่าลืมไปละ
เห็นไหม
ไปตลาดหรือไปป๊อปมาร์ทไม่รู้ แล้วป๊าถ่ายหน้าแม่
ดูเนี่ยแดงมาก
โอ้แดงมากเลยนะ
แล้วเทียบกันในกล้อง
อุ้ยตัวจริงแดงมากแดงอย่างกับงิ้วเลยอ่ะ
ใช่ ยังไม่ได้เกลี่ยใจเย็น
อ๋อ คือเพื่อนน่ะแคปมา แล้วป๊าถ่ายตรงเนี้ย แล้วหน้าแม่ก็เป็นรอยกระๆเห็นปะ มันบอกว่าเนี่ยหน้าเป็นฝ้าแล้วนะ เพื่อนบอกว่า อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยบอกว่า เออ เราไม่แคร์ช่างมันเถอะ <chuckles>
น่าเกลียด พวกนี้ใส่เพื่อน
เพื่อนบอกว่าไม่แต่งเติ่งอะไรหน่อยเหรอ แบบกลบแบบไม่เอาอะ
เดี๋ยวแล้วแป้งแม่มันไม่มีหมดอายุหรอมันสิบกว่าปีแล้วอ่ะตั้งแต่ก่อนจิ๋วเกิดอีกอ่ะ
เออ
ฮะ
จริง เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้
แล้วมัน
ทาแล้วมันก็นวลขึ้นอะนะ อะ โอเคป่ะ โอเคไหม ดีขึ้นไหม
โอเค
วันหลังจะได้ทาเวลาจะออกกล้อง
อ่ะ
เดี๋ยวมองไม่เห็นใส่แว่นก่อน
อ่ะมันมันดูร้อนๆอ่ะ นี่เป็น blush นะคะแม่ใช้แบบผงอันนี้เป็นของดิสนีย์ไม่ไม่ใช่ดิสนีย์แต่หมายถึงมันเป็นแบบแถมมากับเซตแต่งเจ้าหญิงอะ
ของอะไรคะ
อืม
ไม่รู้อะ
เนี่ยเหรอ
มา
ไม่ต้องยิ้ม หันมาหันมา
ตัว
อ่ะดูในกระจก แดงแล้ว
แดงน้อยมาก
โอ้ยแดงแล้วพอ
ไม่ถ้าแม่ปัดแดงกว่านี้มันจะน่าเกลียด
อืม
มันจะเหมือนมันจะเหมือนลิงอะเพราะหน้าแม่
ทำไมอ่ะ
<chuckles>
มันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ได้อะ
แดงแล้วพอ ปกติหน้าซีดขาวเผือดออกไปแล้วเธอจะมา
มันจะแบบมันจะน่าเกลียดมันแก่แล้วไงปกติอะ
เอางานตางานตา
แป๊บนึงหนูขอเติมแก้มก่อน
ใช่เติมไปทำไม
แดงแล้วลูก
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผิดสีนี่
โชว์ที่อะไรคะ
อันนี้เป็น blush ของกาล่านะคะ เป็น blush แบบนี้ อันนี้เบอร์ศูนย์สามใช้ดีมาก เกลี่ยดีมาก แล้วก็แต้มตึ๊ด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 แล้วก็แต้มตึ๊ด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 อ่ะให้มันสีมันมีแบบ
เออ ทำไมต้องใช้สองตัว
volume อันนี้แบบ
<laughs> แนวแบบไอ้นี่เหรอการ์ตูนเนี่ยจุดๆแดงๆนี่เหรอ
<laughs> ยังเขายังไม่ได้เกลี่ย
ไม่ใช่เกลี่ยก่อน
อ๋อ
อันนี้คือทาสีชมพูเนี่ยทาแบบให้มันกว้างๆแต่สีแดงนี่คือแบบตรงกลางนิดๆนิดๆให้มันเป็นเป็นน่ารักน่ารักจ้ำๆอย่างเงี้ย
ไปเกี่ยวดูการแต่งหน้าจากไหนคะ
เพื่อนไม่ก็ใน TikTok ก็มี
ไม่เท่ากัน
Canmake นะคะ
อ่ะไม่ใช่โอ
อันนี้เป็น palette ไม่
ดี บี โอ
อันนี้เป็น palette ของ
อ๋อ
Canmake
นี่นี่นี่
อันนี้เป็นเบอร์ศูนย์หนึ่ง
อันนี้เป็น palette ของ Bobbi Brown
เป็นแม่ใช้ของหรูแบบเนี้ยอันเท่าไหร่แบบเนี้ย
โห สีมัน
ก็เป็นหลายพัน
หนูว่าบางทีอะของแพงมันใช้ไม่ดีอะ
อันนี้ร้อยอันนี้พัน เฮ้ย Bobbi Brown เลยนะ
เอาไปว่าเขา
สีอย่างเงี้ยหนูชอบสีแบบโทนนี้มันน่ารักกว่า
ไม่ Bobbi Brown สีโทนนี้ก็มีแต่แม่ไม่ได้ซื้อมาไง
แม่ใช้สีแก่งั้นหนูใช้ของแม่นี่แหละ palette ของแม่ แต่ว่าหนูแต่ง
แต่งให้แม่เหรอ
มันไม่มีมันไม่งั้นมันจะเหมือนไปงานศพเกินไปอ่ะเอาไหมถอดแว่นค่ะ
ปกติแม่ใช้สีนี้ อ่ะอ่ะงั้นใช้ของหนูก็ได้อ่ะ
นี่ก็ทำอะไรคะ
อ๋อแม่มันไม่ใช่ตาสองชั้นธรรมชาติไงเป็นตาสองชั้นแบบทำใช่ไหม
มันมาแฉแม่อีก
มัน
ไม่ได้แชร์ไม่เป็นไร
อ๋อ
ขอโทษมันเลยมันพอหลับตาแล้วมันเลยเป็นอย่างเงี้ย
บอกได้ อืม
อ๋อนึกถึงแบบคลิปที่แบบมีแบบคนแก่ที่เขาชอบแต่งหน้าแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย
เหี่ยวเหี่ยวอะเหรอ
มันทำไมเนี่ย
มันเหี่ยวใช่ไหม แต่อย่าเอาเข้าลูกตาแม่สิมันเหมือนแทงเข้าไปใน
ต้องทา ต้องทาใต้ตาด้วยไง
ไม่มันแทงเข้าไปใน
ไม่ตาแม่มันเล็กนิดเดียวอ่ะหันมาอย่าเพิ่งลืมตา อย่าเพิ่งลืมตานะคะ ใช้อันนี้กรีดตาเอา
เฮ้ยโอ้ยมีขีดมีขีดด้วย
อ๋อจริงเหรอ
อืม
ไม่ต้องใช้ไอ้นั่นเหรอเขาเรียกอะไร
อายไลเนอร์ไม่ถ้าเกิดว่ากรีดแบบนั้นมันจะไอ้นี่เกิน
จีบแบบนั้นจะไอ้นี่เกิน
โอ๊ยโอ๊ย
อะไรอะไรเฮ้ยแม่มันเบี้ยวเลย
ไม่ ไม่มันมีอะไรไม่รู้แทงจึ๊ก
นี่คือผลของ blush แม่ต้องอดทน
เออมันมันแกลมมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยบอกหน่อยจิ๋วถ้าใช้ไอ้นั่นมันจะไอ้นี่เกินมันคืออะไร
ถ้าใช้อายไลเนอร์มันจะเฉี่ยวเกินอ่ะ
มันจะแข็งมันจะดู
อ๋อ
มันจะดู
fierce เกิน
fierce เกิน เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
เป็นอย่างเงี้ยอยู่
แล้วหนูทำแบบนี้
ว้าว
หนูรู้แล้ว
มันก้อนดำๆเลย
มัน พอมันเหี่ยวไงแล้วพอมันไม่ตึง
โอ้โห ไปโทษแม่
ไม่ใช่จริงๆสมมติว่าแม่หลับตาหยีอย่างนี้ใช่ไหมแล้วหนูทำมันเป็นเส้นแล้วแต่พอแม่ลืมตามาปกติมันเลยกว้างเพราะมันเป็นเส้น
ตีนกาเหรอ
จริงๆจริงจ้าพอแม่หลับตาอย่างนี้แล้วมันจะหยีใช่ไหมมันเป็นเส้นๆพอหนูทาแล้วอ่ะมันเป็นรอยอย่างนี้อายไลเนอร์แล้วแต่พอแม่ลืมตามันเลยกว้างออกมา
ลบก่อนลบก่อนลบก่อน ไม่ได้ลูกนี่มันก้อนอะไร
ได้อะแม่ถอดแว่น แม่ถอดแว่นแล้วให้ป้าดู
ไม่ได้
โอ้ย
อ่ะเดี๋ยวหนูลองทำตัวเองให้ดูเดี๋ยวหนูลองทำตัวเองให้ดู
ขาออกไปจากขาแม่เดี๋ยวนี้ โอ้โห
เดี๋ยวหนูลองขีดตัวเองให้ดูอ่ะ เดี๋ยวหนูลองขีดตัวเองให้ดูจริงๆเวลาหนูทำมันโอเคมากๆอ่ะ อ่ะดูนะเดี๋ยวหนูลองขีดตัวเองให้ดู
ขออนุญาตลบได้ไหม เออเขาก็ทำของเขาเดี๋ยวเราทำของเราเอง
เนี่ย เวลาหนูทำตัวเองอ่ะเห็นไหม
ไหนไหน
มันน่ารักดีเห็นไหม
แล้วทำไมของแม่มันเป็นก้อนอย่างนั้นน่ะ
เออแม่เป็นก้อนนะ
หนูจะรู้ไหมมันเป็นหนูบอกเลยมันเป็นเพราะตาแม่เพราะหนูทำกับตาตัวเองมันเป็นอย่างนี้แต่ตาแม่หนูทำแล้วมันไม่เป็นอย่างนี้อ่ะ
แล้วลองใช้ไอ้ของขัดดูไหม
ไม่เอาแม่ไม่เคยกรีดอายไลเนอร์เลยแล้วแม่มีปัญหามากไม่เอาป้า
เนี่ยพอหนูกรีดของตัวเองมันโอเคเห็นไหมมันจะแบบมีอย่างเงี้ยนิดนึงนิดนึงอ่ะพอมองไกลๆแล้วมันจะเห็นเหมือนว่าตาเรามันแบบ
เอเห็นแล้วมันยาวขึ้นเออ
ฉีกออกไปอ่ะเออเห็นไหมแต่ทำไมของแม่ทาแล้วมันเป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้อ่ะ
ยิ้มไอ้นี่หน่อยนะ
แล้วเสร็จแล้วปกติหนูก็จะทาสีใสขาวๆตรงนี้ให้มีแบบ dolly eye นิดหน่อยนิดหน่อยนิดเดียวนิดเดียวอย่างนี้แวบเชฟเชฟในกล้องมันไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะแต่ในตัวจริงมันเห็นนะมองไกลๆอ่ะตาหนูมันจะดูแบบตรงนี้มีตรงนี้แล้วตรงนี้มี
เออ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 
dolly eye เห็นไหมโดยที่ไม่ต้องยิ้มเนี่ยแล้วหนูก็จะเติม highlight glitter ตรงจมูกนิดนึงให้แบบมัน
ลองแต่งให้แม่หรือแต่งตัวเองในเด็กจิ๋ว
shimmer shimmer
ดัดเสร็จแล้วเอามา
นี่ไง ในกล้องมันไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เห็นแล้ว
เห็นไหมคิ้วมันชัดขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยดีกว่า
อืมเออ
แต่หนูไม่ต้องเขียนก็ได้มั้งมันขึ้นอยู่แล้วเอามาทำเองเอามาทำเอง
อ่ะแล้วอีกข้างหนึ่งอ่ะ เอาอีกข้างต้องเขียนก่อนใช่ไหม
แล้วก็จะตบแป้งอันนี้เป็นแป้งเอ่อ baby ของ Shiseido นะคะใช้ดีมากมันติดทนแล้วมันแบบทำให้หน้าไม่มันอะแต่ว่ามันไม่ได้แบบชัดขนาดนั้นมันเป็นแป้งเพราะไม่มีสีอ่ะนี่เห็นไหมมันแค่ทำให้หน้ามันไม่มันอ่ะแบบแก้มมัน
ของชิชิโด
matte ขึ้นอ่ะแค่นี้แหละ
คิ้วยกมากเลย
แต่มันไม่ได้ทำให้ขาวขึ้นหรืออะไรนะคะ
ก็คือทำให้หน้าแบบว่าคุมความมันเออตะกี้หน้ายังดูมันๆอยู่เลยตรงจมูกอ่ะ
ใช่ ใช่นี่ไงติดแล้วแต่ว่ามันจะเห็นเป็น glitter แทนเห็นไหมหนูแตะ glitter จมูก
อืม
เนี้ยซื้อมาผิดเบอร์มันสีมันนูดไปอันนี้เป็นลิปยี่ห้อไอวานะคะเบอร์ศูนย์สาม
มันทำไมมันทำไมมันอ่อนไปอะเหรอ
นูดไปคืออะไรครับ
มันใสไปฮะ
ไม่สีมันแบบเนี่ยสีมันจะเป็น feel แบบน้ำตาลน้ำตาลส้มๆอ่ะ
อ๋อมามาแม่ชอบแล้วแบบนี้
อันนี้ยกให้แม่เลยนะถ้าทานแล้วสวยทำไมปากแห้ง
ทาลิปมันแล้วนะเนี่ย
หันมาเจอฟังไหม
ไหนทำไง
ตั้งปากไหนได้ไหม
เราต้องใช้หลายๆอย่างผสมกันไหมเด็กจิ๋วนะ
หนูปากแม่ไม่อุ้ยแม่เกลียเกลียเกลียด่วนเกลียด่วนไม่ปากแม่มันบริเวณน้อยมากอ่ะ
<laughs> ร้อนหนู
ให้มันเกินๆออกมานิดหน่อยเป็นธรรมเนียม
หืม
อันนี้เสร็จแล้วยกให้แม่ไปเลยนะเนี่ย สีมันเข้ากับแม่มาก เพราะหนูทาปากให้คนอื่นแล้วมันเบี้ยวหมดเลยนี่
เข้าไปเข้าไปในปาก
แม่อย่าใช้ทิชชู่อย่าอย่า
เข้าไปในปาก
ไม่อย่าใช้ทิชชู่แม่ใช้มือนิ้วนิ้วกันนะนางเกลียด
ไม่ใช่เข้าเลย เข้าไปข้างในเลย
ไม่ไม่ใช้นิ้วนางเกลียดแม่ใช้นิ้วนางเกลียด เออ
หืมทาเยอะมาก เกินเกินแบบเนี้ยเหรอหืมมีรสด้วย
อย่าเลียอร่อยไหม
หืมมันเข้าไปในลิ้นเราเลยอ่ะป๊าป๊า นี่เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวทาลิปออยล์สกัดให้
lip oil ซอการ์ดก็อันนี้ก็มันแล้วนี่ต้องทา lip oil เหรอ เพื่อ
ไม่รู้กัน
หืม หืม เนี่ย
เฮ้ยน่ารักมากป้าให้ป้าดูให้ป้าดู
ไหน มันไม่ค่อยแดงอ่ะไหน
ถ้ามันแดงมันจะเหมือนนิ้วป้า
ไม่ไม่ลูกเขาทาให้มันเกินออกมาเหมือนที่เด็กวัยรุ่นเขาชอบทาใช่ป่ะ
อันนั้นโอเคไม่เป็นไร
แล้วทำไม่ได้อ่ะมันเลยอ่ะทำไงดีต้องเช็ดออกมา
อันนี้นะคะ
อ่าก็
ป้าป้าว่าแดงกว่านี้หน่อยจิ๋ว
เป็น เป็นลิปของ โฟร์ ยู ทู เป็นลิปแมทแล้วก็มีเอ่อแถมกลอสมาให้เผื่อเราอยากทาลิปกลอส
จะเอาแดงกว่านี้เหรอ
เนี่ยอย่างนี้เหรอ
อืม อืม
ไม่อันนั้นมันเป็นแดงส้มสดใสเด็กน้อยไง ไม่งั้น <laughs> จะต้องไปเอาที่โต๊ะ
เอาอีกแล้วเหรอ ฮะ อะไรอ่ะ
ลิปของแม็ก
คลิปนี้สงสารป้าสุดแล้ว
ลิปของแม็กอ่ะมันจะอยู่ในลิ้นชักนั่นแหละมันมีสองแท่งเล็กๆแต่ว่าแม่ว่ามันแค่นี้ก็ฉ่ำวาวแบบที่แม่ไม่เคยแต่งมาก่อนแล้วนะเธอดูดิ
อ๋อ
อันนี้นะคะเป็นลิป ลิปของลากาส
นี่ใช้กี่แท่งแล้วเนี่ยเด็กจิ๋ว
เอออะไรของเขาไม่รู้
สองเอง
เออช่วยสนใจแม่ด้วยตอนนี้แม่พยายามทำอะไรเด็กจิ๋วไม่รู้เนี่ย
อย่าทำแม่จะทำอะไร
แม่ทำอะไรคะ
อันนี้มันเป็นลิปกลอสของแม่เนี่ย
ฮะนี่คือลิฟต์เหรอ
เออบ๊อบบี้บราวน์ เนี่ยดูดิใช้มาจนจะหมดแล้ว แต่มันเป็นสิบปีแล้ว
ถ้าเป็นลิฟต์เป็นแบบเนี้ย
มันเป็นลิปกลอสไงแล้วก็ต้องมีที่ทาแต่ไม่ได้หยิบขึ้นมา
ลิฟต์ก๊อตแบบว่าก๊อตพระเจ้าอย่างเงี้ยเหรอ โอเค
แม่พูดลิปกลอสแล้วเขาจะเล่นไม่ได้
กล้ากล้า
ลิปกลอส นี่ไงอาทาละอันไง
เดี๋ยวไม่มีแรงเดินเอาแดงๆเข้าไว้
นี่ไงแดงขึ้นยัง
ไม่แดงเลย เอานิ้วแม่มาอันนี้เสียงผู้อ่อนแล้วนะ
แดงขึ้นยัง
เอานิ้วแม่มาค่ะเอานิ้วแม่มา นิ้วกลาง
ทำไม
ค่ะ
อุ้ยแดงชมพูปี๊ดเลย
ชมพูไปจิ๋วไม่ใช่เขียว
อ่ะดูปากหนู
มันเป็นสีวัยรุ่น
ลองดูไม่แล้วเดี๋ยวเอาสีอื่นกบ
เอ้าทาเพื่อ
นี่ไงแดงขึ้นแล้วเนี่ยนิดนึงพอแล้วพอแล้วไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาอีกแม่ต้องทาเยอะๆแม่เชื่อหนู
อะไรอะไรแท่ง
อะไร
เปลืองลิปมากค่ะ
ทามันทุกแท่งก่อนปะ
อันนี้เป็นเบอร์
เอาแว่นออกให้หน่อย
อันนี้เป็นลิปเบอร์ศูนย์ห้าของ โฟร์ ยู ทู นะคะลิปบัสนะคะ
เอ้ยพอแล้ว นี่แหละ
ทุกคนดูนะในกระจกอะมันแดงมากแต่ในกล้องมันแทบไม่เห็นเลยอะ
อะไร
ว่าหน้าแดงอะ
ไหนแม่ โอเค นี่เหรอ finish look นี่เหรอดูไม่ค่อยแตกต่างเลยอ่ะ
อืม โอ้โห ปกติหน้ามันไม่เป็นแบบนี้
ไม่ใช่เขาชมว่าแต่งหน้ายังไงก็ไม่สวยเท่าหน้าจริง
เช้า
อ่า
ด่าว่าแต่งไงก็ไม่สวย <laughs> งั้นเนี่ยแม่ finish look แล้วแม่ไปหวีผมได้ยัง หรือว่าเราต้องไปทำผมข้างล่างอะ
ให้ลูกทำให้ไหม
อืมให้ลูกทำให้
ผมก่อน ที่หวีอยู่ไหน
ลิปออยล์สกาสีเขียวนะคะ
ที่หวีผมอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่ ตาทั่ว
โอ้ยกว่าจะได้ออกจากบ้านตอนนี้เย็นแล้วสองทุ่มแล้วเนี่ย
เหนื่อย นั่นน่ะดีป่านนี้ห้างปิดแล้วมั้งทำไมมันเสียเวลาแบบนี้เนี่ย
ก็อยากมีลูกสาวเอง
แม่ก็เป็นผู้หญิงไม่เห็นต้องแต่งอะไรเลยออกไปเลย
แม่เป็นลูกที่แบบว่าเนี่ยป้าโชว์ให้ดูวุฒปลาจิ้มแขนอ้าอ้าอย่างเงี้ยจริงๆ
เวอร์
จริง
เวอร์
เนี่ยอ้าวจริงถามลูกถามลูก
จริงจริง
เวอร์
เป็นลูกแบบว่าโดนตัวนิดหนึ่งก็จะอ้าอ้าจะตายอยู่แล้วโอ้เจ็บจะตายแล้วอ้าเจ็บไหมเจ็บจะตายอยู่แล้วอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
แล้วแบบผมมันจะหลุดโอ๊ย
I get everything from you being overreacted and stuff
ผมวันนี้ ผมจะหลุดเยอะไม่รู้สึกตรงนี้มันแบบ
อ่า
โอ๊ยอย่างนี้แล้วเป็นไงท่านผู้ชมบอกว่าอยากให้แม่หน้าสดหรืออย่างนี้ช่วยบอกว่าหน้าสดด้วยนะเพราะแม่ขี้เกียจแต่งหน้า
อืม
เสียเวลา ดีขึ้นหรอแบบเนี้ย มันทำให้เป็นยังไง
ก็
ดูไม่โทรม
มันก็ดูสดใสขึ้น
เหรอ พิมพ์แม่แต่แม่ทำแบบนี้ออกนอกบ้านหรือแบบเดิมดีกว่า
แบบนี้นะ
ทำไมอ่ะ
มันดูเหมือนแม่ take care of ตัวเองอะปกติแม่จะชอบพูดว่าแบบไม่แคร์แล้วไม่แคร์แต่ก็ควรแคร์นิดนึงนะ It doesn't mean that you're ugly มันแม่ก็สวยอยู่แล้ว แต่ว่าพอแต่งอย่างนี้แล้วมันดูดีขึ้นแค่นี้แหละ Finish look ของทุกคนนะคะ ก็เป็นเท่านี้นะคะ วันนี้สนุกมาก joy มาก ได้แต่งหน้าให้แม่แล้วก็ได้ลองอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยลองนะคะ
โอ้นี่ชุดนี้สวยเลยนะเห็นไหมจริงๆไปงานก็ได้ด้วยนะมันดูเรียบร้อยอ่ะ
ทั้งที่ตอนแรก
โอ้ดูลูกหนู
เออแล้วก็ใส่ส้นสูงอ๋อโอเคได้เลยแต่ว่าตามันมัน glitter เยอะไปเหมือนมีขี้ตาเลยเนี่ย glitter
อ๋อจะมีคนชมเยอะนะว่าหนูเขาว่ามี taste ดีจริง
เหรอ
อ่า taste ดี
เออนี่เขาเลือกเอง
เนี่ยหนู mix and match นะ ตอนแรกจะให้มาใส่กางเกงยีนอะไร
เขาทำเอง
นี่หนู match เองนะเนี่ย
เออ ทำไม่เป็นแม่ก็แต่งไม่เป็นลากันไปก่อนเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวข้างนอกกันเย้